สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Half-Life Opposing Force นะครับ ด่านนี้ก็จะมีชื่อว่า Worst Cry นะครับ โอเค ไป ลุยดิ เออ ข้างหน้า เฮ้ย Black อุ้ย Black Ops โอ้ Black Ops ดักอยู่นี่ว่ะ นี่แน่ <laughs> อุ้ย เฮ้ย โอ้โห วิ่งไวจริงเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้ยไม่ค่อยโดนเว้ย มีอีกไหมวะ นี่แน่ โอเคหมดหรือยัง หมดหรือยังวะ อุ้ยโอ้โหมีอีกเว้ย โอ้ยมืดก็มืด มองไม่ค่อยเห็นอีกนี่แน่เละ โอเคหมดหรือยังวะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะ ทำไมมาเยอะกันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เป็นไงปืนยิงสิวอร่อยไหม เจอสิวหัวช้างเข้าไปโอ้โหอิ่มเลย เอาละเดี๋ยวเราค่อยๆดูนะครับ อะไรหัวดำๆ โอ้โห headshot อะไรเดี๋ยวเรา เช็คกล่องแป๊บนึงมีพยาบาล ข้างหน้านี้มีป้อมปืนครับ อุ้ยมา Black Black Ops โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราเคลียร์ดูลองดู โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับ โอเคกระโดดขึ้นรางตรงนี้ นั่นแหละ อุ้ยโอ้ย เอา โอ้โหมีวางกับระเบิดไว้ด้วย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ เอาแหละ เดินเข้าไป เอ้ย อุ้ย อุ้ยวางปาระเบิดด้วย เอ้ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเราฟันกล่องนี้ดูนะครับมีกระสุนอีโบ กระสุนอีโบอีโบเต็มเลย โอ้โหเพียบเลย อะไรเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะครับ มีกล่องอะไรไหมมีพยาบาล ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูนะครับ โอเคมีอะไรไหมจ๊ะ back off ข้างหน้ามีวะเดี๋ยวปาระเบิดนำร่องไปก่อนแล้วกัน นี่แน่ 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 <laughs> หมดหรือยัง โอเค โอ้ยตกใจหมด โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมี โอเคข้างหน้านี้ก็จะมีเกาะมีพยาบาลให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกระสุนปืนกลปืนกลหนักให้นะ โอ้โห โบกฉลองเลยแล้วกันนี่แน่ดักยิงกู โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ กระโดดข้ามกล่องตรงนี้ อ่ากระโดดปึ๊ด แล้วก็กระโดดทางนี้นะครับ อ่าขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เอาแหละแล้วก็กระโดดทางด้านนี้ นะ อ่ากระโดดปึ๊ด ก็เข้าไปข้างในนี้นะครับ เอา อะไรวะโหพลาดได้ไงวะเนี่ย มันโหเวรกรรม เอาไหม อุ้ย โอ้ยยิงกันสนั่นเลย โอ้อาปล่อยให้เขายิงกันไปนะครับส่วนเราก็นั่งจิบชาอูหลงไปนะครับ อ่ายิงกันเสร็จเมื่อไหร่ก็ มาบอกกูแล้วกันนะ ทำไมเงียบๆอ่ะ <coughs> ทำไมเงียบๆอ่ะ ไม่แน่เละไปเลย เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจุดนี้ให้เรากระโดดข้ามกล่องตรงนี้ไปนะครับ เอ้ย เอาเออนั่นน่ะยิงไปยิงไป อุ้ยโดนละ เอ้ย อ้าลวงอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโดโอ้ยมากันบานเลย ปืนช็อตก็ได้ปืนช็อตก็ได้ โอ้ย เอาปลาให้หมดนี่แหละมา ไอไอเหมียวสู้เขาเฮ้ยอย่ากัดกู เฮ้ยอย่ามากัดกู เออไอเหมียวอย่ากัดกู นี่เอาไป เนี่ยเอาลุย อ่ะโอเคหมดหรือยังเละหรือยัง โอ้ อุ้ย โอ้ยเอเลี่ยนอึดอึดจริงเลย โอเค มาเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอ้โหปลาระเบิดว่ะ นี่แน่ อืม นี่ออกไป โอเคหมดหรือยัง ตายเรียบเลย back off โอ้โห โอ้ยกว่าจะผ่าน เอ้ยนั่นแหละโอเคให้กระโดดตรงจุดนี้นะครับแล้วก็กระโดดไปตรงนั้นด้านนี้นะ โอเคไม่มีอะไรเหลือแล้วแหละ หมดแล้วแหละโอเคกระโดดอ้อ นั่นแหละแล้วก็ลงด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟันกล่อง โอเคมีพยาบาล เอ่อตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มี โอเคมีกระสุนให้นะ โอ้ทหารตายตายเรียบ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับ มีกระสุนแมกนัม
I guess you're a good guy, Corporal. Listen,
อ่ะ
you've got to get down below. There's something coming through, and it's the nastiest looking thing yet. Some of your buddies went down there a while ago, and I haven't seen them since.
อืม
I've got some weapons I've piled up in here. You better take as much as you can carry, 'cause I think this is it. Good luck, Corporal.
ดูเหมือนว่าข้างล่างนี้มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างล่างกันนะครับ โอเค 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 มึงให้แค่นี้เหรอห้าสิบ โอ้โห ขี้งก โอเค กระสุนอีโบะ โอเค มีปืนแมกนัม โอ้โห ปืน จรวด มา เตรียมให้พร้อม โอเค โอ้ย โอเค อ่า รีโหลด โอเค พร้อม พร้อม ไป ลงลิฟต์ไปนะครับ โอ้ย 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 แรงลม โอ้ย ลมแรง โอ้ย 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 ลมแรง โอเค กล่องมีอะไร แม็กกระสุนแมกนัม ปันกล่องนี้ดู โอเค ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนี้นะครับ โอ้ย โอ้โห ลมแรงมาก โอ้ย เอาล่ะ ฟันกล่องตรงนี้ดู มีระเบิดรีโมท กระสุนแมกนัมนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้เราเข็นถังตรงนี้ก่อน อ่า เข็นไปนะครับ อ่ะแหละ แล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีเกาะแบตเตอรี่อยู่นั่นเองนะครับ ให้มาสองถังนะครับ โอเค แปดสิบ เอาไปสิจ๊ะ โอเค ไป เอาละ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เราเกาะเชือกตรงนี้นะครับ เอาละ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำหมักชีวภาพตราป้าเชงนะครับ ก็สามารถ เด้งเลือดได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มร้อยนั่นเองนะ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้นะครับ อะไรอ่ะ ประตู เหมือนเป็นประตูมิตินะ อุ้ย อุ้ย <coughs> อะไรวิบวับวิบวับเหมือนเข้าไปในประตูนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วอะไรโผล่มาอย่างนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โหมาเต็มเลย แมงหวีปะวะ โอ้โหเอเลี่ยนโผล่มาแล้ว เอเลี่ยน ให้เรายิงดวงตาทั้งสองข้างนะครับ นี่แน่ยิงดวงตาทั้งสองข้างครับ แล้วก็ใช้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเรานี่ครับยิงตรงนี้ต่อนะครับซ้ายและขวาจากนั้นให้ยิงตรงกลางนะครับ อ่าฮะยิงตรงกลางนี้นี้นะครับให้มันร้องขึ้นมานะแล้วมันก็จะปล่อย โอ้จากนั้นก็ปล่อยเอเลี่ยนโผล่มานั่นเอง เฮ้ยโอ้โหนี่ไงเอเลี่ยนเฮ้ย วางระเบิดมาด้วย มาโผล่มา ปล่อยระเบิดด้วย เว้ยนี่ไง นี่แน่เอาให้เละ เอาแหละ หลังจากนั้นให้เราทำเหมือนเดิมนะครับก็คือ นั่นนะ โอ้ย กลิ่นปากเอเลี่ยนโอ้โหโคตรเหม็นเลยเอ๊ะ เหม็นเปรี้ยว นี่แน่ จากนั้นโอ้ยโอ้ยสะพานขาดด้วย ปล่อย ผายลมอีกแล้ว อุ้ย นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เราลงบันไดนะครับ โอเค นั่นแหละไต่เชือกขึ้นไปนะครับ ปล่อยเอเลี่ยนอีกแล้วอะ โอ้ผายลมอีกแล้วเหม็นเปรี้ยว โอ้ย โอ้โห ปล่อย เฮ้ย หมด โอ้โห อุ้ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแช่น้ำปลาเชงก่อน โอ้ย สดชื่นมีแรง ขอบคุณมาก เอาแหละ ให้เราทำงี้ต่อไปอีกนะครับ เออใหม่แล้ว โอ้ย ผายลมอีก เอาละ นี่แน่ เอ้ย โอ้ย ให้เราใช้สลิงนะครับ โอ้ย โดนอีกแล้ว นี่แน่ ยิงมันไปอีกนะครับ โอเค ยิงตรงกลางนะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะ รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ มันปล่อยเอเลี่ยนมาอีกแล้ว นี่แหละ โอ้ย ปล่อยควันพิษมาอีกแล้ว โอ้ย แช่น้ำปลาเชงก่อน เออ โอเค เรียบร้อย เอาละ มา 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 โอ้ย เหม็นเปรี้ยวครับ กูเหม็นเปรี้ยว นี่แน่ ยิงก่อนครับ เอาละ เอ้ย เอ้ย โห ผายลมแล้ว เหม็นเปรี้ยว โอ้โห อ้อย นี่แน่ โอเค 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 หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ๋อ เอาแล้ว เรียบร้อยครับ กลับไปเลย กลับมิติมึงไปเลย ไป ชิวชิวไป ชิวชิวชิว อ้าว พี่เหี่ยวสัก
So, Corporal Shephard, we meet at last. Please don't think that I've been avoiding you. A great many matters require my attention in these troubled times. I do hope you understand.
อ่า
And now I require a further indulgence on your part. I cannot close my report until every loose end has been tied up. The biggest embarrassment has been Black Mesa facility, but I think that's finally taken care of itself.
Quite so.
อ้าว เฮ้ย อะไรอะ เสียงแสงแวบๆอะไรวะ
But there is still the lingering matter of witnesses.
อ้าวเฮ้ย อยู่อีกมิติหนึ่งแล้ว
I admit I have a fascination with those who adapt and survive against all odds. They rather remind me of myself. If for no other reason, I have argued to preserve you for a time.
อ้าว
While I believe a civil servant like yourself understands the importance of discretion, my employers are not quite so trusting, and rather than continually subject you to the irresistible human temptation of telling all, we have decided to convey you somewhere you can do no possible harm, and where no harm can come to you.
ย้ายมิติ อีกแล้ว
I'm sure you can imagine there are worse alternatives.
อ้าว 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 ทิ้งกูไป เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อนดิ เอาทิ้งกูไปเลย เฮ้ย กูเหงา อ้าว สุดท้ายสถานะถูกกัก กักตัวไว้นะครับ รอการพิจารณาในภายหลังนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของสถานีวิจัย Black Mesa นะครับ ก็ถูกทำลายลงด้วยระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะ ซึ่งในคลิปที่แล้วอ่ะ ผมปิดระบบระเบิดนิวเคลียร์แล้วนะ แต่ปรากฏว่าไอ้ G-Man นะ พี่เหี่ยวศักดิ์คนเนี้ยกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผลสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะ ก็คือระเบิดตุ้มหายไปเลยนะ แล้วก็เราก็ถูกกักขังเอาไว้นะครับ รอการประเมินผลในภายหลังนั่นเองนะ ซึ่งสาเหตุที่โดนกักขังเอาไว้เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรนะ แต่น่าจะเอ่อเห็นว่าฝีมือเราอาจจะเป็นคนมีฝีมือด้วยอย่างเงี้ย เอาเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ประมาณนี้นะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเกม Half-Life Opposing Force นะ เอาละก็มีอยู่แค่เนี้ยนะ ส่วนคลิปหน้าก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมตัวต่อไป ซึ่งก็คือ Half-Life Blue Shift นะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า วันนี้สวัสดีครับ